เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วไหนแม่แม่ขอฟังให้ให้แม่อ่านฝากอ่านให้แม่ฟังหนึ่งรอบแล้วพอเลยนะคะ
Sunday วันอาทิตย์
อ่ะ
Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร
Wednesday
Wednesday วันพุธ
ค่ะ
Thursday วันพฤหัสบดี Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยครับตบมือให้ตัวเองหน่อยครับตบดังๆตบดังๆอ่าแล้วก็แม่มิกกี้ทำดีมิกกี้เก่งตามกติกาแม่ให้เล่นกี่นาทีครับ
ห้านาที
กี่นาทีนะ
ห้านาที
โอเคตามกติกาแม่ให้เล่นกี่นาทีครับ
บอกเล่นเล่นห้านาที
ให้เล่นกี่นาทีนะ
เล่นห้านาที
อ่าเอ๊ะต้องทำยังไงก่อนนะ
ขอบคุณครับรี